กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทาน ยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคาม ติดตามไปในทุกแห่ง เกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ช่องพลังบุญ วันนี้อาตมาภาพ Phra Baidika Kittiphong ศีลสุทโธ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พระวิปัสสนาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มา ปฏิบัติ สอนธรรมนำปฏิบัติให้กับนิสิตคณะมนุษยศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่ณสวนไผ่พุทธมณฑล นะตำบลสารายาอำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม นะในช่วงนี้ก็เป็นช่วง ท้าย ของฤดูกาลก็คือช่วงเดือนธันวานะเป็นการปฏิบัติธรรม ก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมท่านสาธุชนนะผู้มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในบวรพุทธศาสนา นะมาปฏิบัติธรรมตามหลักสติปัฏฐานสี่ ซึ่ง ปฏิบัติที่ สวนไผ่พุทธมณฑลตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด นะก็ขอเรียนเชิญญาติโยมท่านสาธุชนมาฝึกปฏิบัติธรรมนะด้วยการ ตามรู้กำหนดลมหายใจนะกำหนดอาการท้องพองท้องยุบนะเป็นวิปัสสนากรรมฐาน นะซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ตรัสสอนนะเรื่องกายเวทนาจิตธรรมนะตามหลักสติปัฏฐานสี่ ญาติโยมก็สามารถนำหลักธรรม สามารถฝึก นะฝึกเองได้ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นขณะทำงานขับรถตื่นเช้ามานะนั่งกำหนด ดูลมหายใจเข้าออก นะกำหนดที่อาการท้องพองท้องยุบ นะเช่นตื่นนอนตอนเช้าโยมก็กำหนดอยากลุกหนออยากลุกหนอ นะแล้วก็มีสติกำหนดอยู่กับปัจจุบันนะให้ฝึกสติ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่ง นอนดื่มพูดทำคิดจะทำอะไรก็ทำด้วยสตินะเพราะว่าสตินั้นจะทำให้เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เมื่อเราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตแล้ว ก็จะทำให้เรา มีการงานที่สมบูรณ์นะสำเร็จเสร็จสิ้นเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนเจริญพรญาติโยมมาฝึกสติปัฏฐานสี่ นะซึ่ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะก็ได้ มีการสอนธรรมนำปฏิบัตินะซึ่งนำโดยพระศรีสิทธิมุนีคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ นะซึ่งปีนี้ก็มาปฏิบัติธรรมที่สวนไผ่นะเป็นเวลาสิบวันด้วยกันตั้งแต่วันที่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะก็ขอเรียนเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา นะจะมาร่วมถวายภัตตาหารเช้าหรือภัตตาหารเพลนะก็เรียนเชิญ มาร่วมกันทำบุญและ ก็ได้มาเห็นนะพระสงฆ์จำนวนสองร้อยหกสิบรูป นะซึ่งเป็นบุญเนื้อนาบุญนะโยมจะได้สร้าง ศรัทธานะได้ดำรงสืบทอดพระศาสนานะด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลด้วยการเจริญจิตภาวนานะเพราะฉะนั้นทานทำให้รวยศีลทำให้สวยภาวนาทำให้เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นก็ เรียนเชิญญาติโยมท่านสาธุชน นะช่องพลัง ชีวิต นะที่ได้ติดตามรับชมนะก็ขอเรียนเชิญมาร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระนะทำจิตใจให้ผ่องใสในช่วงยุคโควิดเวลาเราอยู่ที่บ้านก็ดี นะจะเป็นช่วงเช้าสักห้านาทีช่วงก่อนนอนสักห้านาทีหรือสิบนาทีนั่งสมาธิสวดมนต์ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็อิติปิโสแล้วก็แผ่เมตตา นะเราก็จะทำให้พลังชีวิต พลังการทำงานของเราเติมเต็มไปด้วยบุญและกุศลนะซึ่งเป็นคุณงามความดี ทำให้เราได้ สั่งสมบุญคุณงามความดีนะเป็นการฝึกจิตนะดังที่พระเจ้าได้ตรัสว่าทานโตเศรษโถมนุษย์เสสุบุคคลที่ พัฒนาตนหรือได้ฝึกตนดีแล้วประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นก็อยากให้ ญาติโยมได้ฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นะได้อยู่กับรูปนามปัจจุบันนะดูการ หายใจเข้าหายใจออกนะในการกำหนดอาการท้องพองท้องยุบนะหรือเดินจงกรมนั่งสมาธิ นะทำจิตใจให้สงบอยู่กับปัจจุบันไม่ฟุ้งซ่าน นะไม่คิดถึงอดีตที่ผ่านมาก็จะทำให้ญาติโยมนั้นมีสติ อยู่กับปัจจุบันนะไม่ว่าโยมจะขับรถโยมจะทำงานโยมจะไปซื้อของไปตลาด ทำอะไรก็ดีนะก็ทำให้เรามีสติมากขึ้น นะเมื่อเรามีสติมากขึ้นเราก็จะไม่ประมาทในชีวิตในวัยในการทำงาน นะสุดท้ายอาตมาภาพก็ขออวยพรให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมติดตามนะได้นำหลักกรรมฐานตามหลักสติปัฏฐานสี่ไปฝึกใช้ในชีวิตประจำวันให้บ่อยๆทำอยู่ต่อเนื่องนะก็จะทำให้ญาติโยมนั้นเป็นคนมีเมตตามีใจบุญนะแล้วก็ทำให้ เรานั้นได้พัฒนาทั้งร่างกายจิตใจ แล้วก็ทำให้ตนเองนั้นมีความสุขมีความสงบ ในครอบครัวและสังคมสืบไป นะก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีอายุยืนยาวผิวพรรณวรรณะผ่องใสสุขะมีความสุขกายสบายใจ และ ก็ขอให้มีปฏิภาณไหวพริบ นะคิดสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทานยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป แขนขาที่เคยว่องไวกลับไร้เรี่ยวแรง โรคภัยเฝ้าคอยคุกคามติดตามไปในทุกแห่งเกิดแก่เจ็บตายสำแดงเป็นธรรมดา หากเธอมองทุกการเกิดมาที่มีอย่างลึกซึ้ง